สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ช่อง Container Showcase นะครับ ขอพาท่านผู้ชมมาดูตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ตัวโปรโมชั่นที่หนึ่งนะครับสำหรับเดือน สิบ ถึงเดือน สิบสอง นะครับ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตัวนี้โปรโมชั่นที่หนึ่งนะครับ จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ขนาด ยี่สิบ ฟุตนะครับ กว้าง สองเมตรสี่สิบสี่ ยาว หก เมตรหก เซน สูง สอง เมตรหกสิบ นะครับ ตัวตู้นะครับเป็นตู้เกรดส่งออกนะครับ ตัวนี้นะครับ มีหน้าต่างบานเลื่อนคู่นะครับ ขนาด หนึ่งเมตรยี่สิบ คูณหนึ่งเมตรสิบ หนึ่งชุดนะครับ พร้อมชุด บางใบนะครับ ประตูนะครับเป็นบานเปิดนะครับ ขนาด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ สูง สอง เมตรนะครับ หนึ่งชุดนะครับ พร้อมกันศาสตร์และตัว ลูกบิดกุญแจประตูนะครับของเยลนะครับ หูช้างให้เรียบร้อยนะครับ เก็บสีกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ภายนอกนะครับ ก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ดิบๆเดิมๆเกรดส่งออกนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้เน้นทำสีนะครับ เพราะว่าส่วนมากนำไปใช้เป็นบ้านห้องพักสำนักงานชั่วคราวตู้เก็บของนะครับ แต่มีตัว power plug นะครับสำหรับต่อไฟเข้านะครับ ไฟออกภายนอกเรียบร้อยนะครับ แบบกันน้ำนะครับ ทั้งตัวผู้ตัวเมียให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูด้านข้างกันฝั่งนี้กันนะครับ ประตูตู้เดิมเนี่ยสามารถเปิดได้ตามปกตินะครับอ่าและสามารถล็อกได้ตามปกติของตู้เลยนะครับ นะครับ เปิดได้ล็อกได้มีสายยูคล้องให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ อันนี้ด้านหน้าตู้นะครับ ตอนที่ปิดประตูแล้วนะครับ ผมพามาดูภายในกันต่อนะครับ อ่า ทึบภายในก่อนเลยนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับที่เห็นนะครับอ่าอย่างที่เห็นนะครับ เดินเข้ามาจะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ นะครับ เรียบร้อยปลั๊กคู่กาวตรงนี้ให้นะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับ หลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ ที แปด ยี่สิบ วัตต์นะครับ ของ Philips นะครับจำนวนสองหลอดนะครับ ตู้ควบคุมนะครับ ขนาด หกสิบสาม แอมป์นะครับ สายไฟที่เดินในท่อนะครับ พี วี ซี นะครับ ตัวตู้ด้านในเนี่ยไม่ได้ทำสีนะครับ เป็นสีเดิมๆของตู้เลยนะครับ นะครับ พื้นนะครับ ปูด้วยเป็นพื้นไม้เดิมของตู้นะครับ แล้วก็ปูทับด้วย พี วี ซี ชีตนะครับ นี่คือหน้าต่างบานเลื่อนคู่นะครับ เลื่อนสลับนะครับ เปิดได้นะครับ ล็อกได้เปิดได้นะครับ ที่เห็นนะฮะ โอเค มาดูข้างในนะครับ นี่คือตู้เดิมๆนะครับ ตัวนี้จัดรายการเป็นโปรโมชั่นนะครับ อยู่ในหน้าแรกของเว็บไซต์นะครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายของเรานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า นะครับ หรือที่ ไลน์ แอด แอด ไลน์ Official นะครับ Container at sign Container Showcase นะครับ นะครับตัวตู้โปรโมชั่นหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เหมาะสำหรับออฟฟิศบ้านสำนักงานเก็บของเก็บสินค้านะครับหรือห้องพักชั่วคราวอย่างนี้ได้หมดนะครับราคานะครับจากรายการอยู่ที่ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับ สนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับติดต่อได้ที่ฝ่ายขายของเราได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Container Showcase ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ